มือสังหารถือขวานวิ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่งทว่าชายคนนั้นล้วงไปที่ก้นบัวแล้วดึงปืนพกออกมาเขายิงสวนทันทีแต่มือสังหารยกขวานขึ้นกันกระสุนได้เมื่อเห็นว่ากระสุนหมดมือสังหารเห็นโอกาสด้วยระยะที่ห่างเขาจึงขว้างขวานใส่แต่ดันพลาดเป้าทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือดจากสนามหน้าบ้านและเข้ามาถึงในตัวบ้านทว่าลูกชายกำลังเล่นเกมโดยไม่รู้เลยว่าข้างหลังมีศึกใหญ่ระหว่างพ่อกับมือสังหารพอได้ยินเสียงเขาเดินไปถามพ่อรีบบอกว่ากำลังทำกับข้าวอยู่โดยที่เขาซ่อนมือสังหารไว้ลูกชายหยิบคุกกี้แล้วก็เดินจากไปแต่พอรู้ว่าคุกกี้เสียเขาจึงกลับมาอีกครั้งและภาพที่เขาเห็นคือพ่อกำลังจัดการกับศพมือสังหารเขาอึ้งและหันไปมองไส้กรอกที่แขวนอยู่ข้างๆอย่างหวาดระแวงในใจของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและไม่แน่ใจในไส้กรอกเหล่านั้นแต่ก่อนที่พ่อจะทันพูดอะไรมือสังหารอีกกลุ่มก็โผล่มาหน้าบ้านพร้อมปืนกลและพวกมันเริ่มกราดยิงชายคนนั้นรีบเปิดช่องลับในผนังลูกชายถึงกับอ้าปากค้างเพราะภายในเต็มไปด้วยอาวุธหลากชนิดแต่แทนที่จะหยิบปืนพ่อกลับหยิบหมากฝรั่งมาเคี้ยวแล้วคายลงพื้นเมื่อศัตรูวิ่งเข้ามาเหยียบหมากฝรั่งนั้นเกิดระเบิดตูมทันทีและเมื่อทุกอย่างสงบลงเหลือเพียงพ่อกับลูกเท่านั้นที่รอดชีวิต